สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับดาด้าทัวร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ดาจะพาทัวร์รอบบ้านฝรั่งค่ะ บ้านคือ safe zone ของทุกๆคนนะคะ วันนี้ดาจะพามาชมอาชีพที่ดาทำอยู่ที่บ้านและสร้างรายได้ นี่ก็เป็นร้านขายอาหารค่ะ แต่จะเป็นของพวก take away นะคะ มีโต๊ะได้ สองถึงสาม โต๊ะประมาณนี้ แต่ส่วนมากก็เป็น take away ที่จะซื้อกลับบ้านนี่ก็เป็นเมนูใหม่ของร้านเราค่ะ แจ่วฮ้อน สลัดโรที่นั่นนะคะ บอกเลยว่าฝรั่งนิยมทานมาก ผัดเปรี้ยวหวาน เออไก่กับเออกุ้ง ก็จะมีลูกค้าสั่งมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นรายได้เสริมของดา เดี๋ยวจะพาไปดูอีกอาชีพหนึ่งของดาก็คือการทำสร้อยข้อมือหินมงคลหรือหินประดับที่เมืองไทยก็จะรู้จักกันดีนะคะ ฝรั่งเขาก็นิยมกันนะ คืออันเนี้ยดาทำทำขึ้นมาขาย แล้วก็มีไปฝากวางในห้างด้วย แล้วก็ไปวางที่ในร้านนวดของตัวเองด้วย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูในร้านกันนิดนึงว่าเราวางตรงไหนทั้งหมดนี้ก็จะมีพวกหิน tiger eye คือหินตาเสือ amethyst เอ่อ rose quartz อะไรเงี้ย ฝรั่งก็มีความเชื่อนะคะว่าหินพวกนี้จะนำโชคจะช่วยให้เรื่องของความรักดีขึ้น แต่ใดๆแล้วแต่คือพวกเนี้ยมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้แค่เราใส่หินมันสามารถช่วยได้เรื่องของจิตใจเหมือนเพิ่มความมั่นใจค่ะ ไปค่ะ ไปไปไปออกไปทักทายชาวโลกหน่อย สวัสดีชาวโลก เงียบเหงาจังเลย ไปค่ะ เดินเข้าร้านเราเถอะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถมาจอดรถได้เวลาที่มานวด แต่มันต้องปรับปรุง นี่ค่ะ ในร้านของดา เป็นร้านนวดนะคะ ซึ่งก็จะมีที่ให้ลูกค้านั่งรอ แล้วก็มีเคาน์เตอร์เล็กๆ ที่สำหรับวางพวกหินเครื่องประดับ พวกนี้นะคะก็จะมาจากเมืองไทยซะส่วนมาก และดากลับเมืองไทยทีเนี่ย ดาก็จะไปหาซื้อมาเก็บไว้ในสต็อก ทั้งแพ็คกงแพ็กเกจอะไรเงี้ย เราก็ทำเองหมด สติกเกอร์ก็สั่งที่ร้านเพื่อนนะคะ ก็เป็นร้านที่สั่งกันมานานแล้ว มี มีไฟล์งานอยู่ก็ถึงเวลาสั่งเออ เราต้องการตัวนั้นตัวนี้เขาก็จะทำให้เรา นี่ค่ะแพ็กเกจใหม่ของดาก็ เอามาวางที่ร้าน แล้วเดี๋ยวสินค้าตัวนี้ก็จะไปวางอีกห้างหนึ่งนะคะ ก็จะคล้ายๆห้างที่เมืองไทยที่ก็มีพวกเครื่องเขียนพวกหนังสือขายอะไรเงี้ยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมหลายๆอาชีพที่ที่ดาทำที่นี่ ทำไมถึงไม่ทำงานประจำ เคยไปทำพวกซูชิค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ากับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาหลายๆอย่างเนี่ย มัน มันกำลังไปได้ด้วยดี เราไม่ควรจะทิ้งมัน เพราะว่าถ้าซูชิเนี่ยมันเป็นแค่ชั่วคราว แล้วเวลาที่เราไปทำ ถ้าเราเลิกทำปุ๊บ ลูกค้าทางนี้เราก็หาย ดาก็เลยไม่ไปต่อกับงานซูชินะคะ ก็เลยคิดว่าเออเรามาทำของเราเองอยู่ที่บ้าน เราบริหารเวลาได้ ไม่ต้องขับรถไปทำงาน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่เราว่างจากการนวด หรือบางทีลูกค้านวดเสร็จก็มาเดินดูหินในร้านก็ขายได้ ส่วนพวกอาหารเนี่ยก็จะมีลูกค้าสั่งล่วงหน้าอยู่ อยู่บ้างประปราย มันยังไม่ได้มีลูกค้าซะมากมายจนเราต้องลดชั่วโมงการทำงานของนวด เพราะว่านวดเนี่ยก็จะเป็นช่วงๆที่ว่าบางครั้งลูกค้าก็หาย เพราะฤดูร้อนเขาจะไปทะเล เขาจะมีกิจกรรมเยอะแยะ ยังไม่ปวดเมื่อย ออกมาแล้วค่ะจากที่ร้าน มาแวะชมลาเวนเดอร์ของดานิดนึง นี่ก็คือต้นมะเดื่อฝรั่งนะคะ ต้น fig ต้นนี้เคยสร้างรายได้ให้ดานะคะ เคยตัดไปขายที่เมืองไทย เห็นมาทุกอย่างมันเป็นเงินนะ คืออยู่ในบ้านเนี่ย เราสามารถที่จะสร้างรายได้ อ้าว อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือดาเปิด เปิดบ้านน่ะให้ที่พักกับ Airbnb ด้วย ซึ่งก็จะอยู่ตรงถัดไปจากเออตรงทางเดินเนี้ย ก็จะเป็นห้องที่แยกตัวจากบ้านไป ไปค่ะเพื่อนๆ ไปส่งปอเปี๊ยะกัน มีเพื่อนบ้านเนี่ย ที่อยู่ด้านล่างค่ะ สั่งปอเปี๊ยะนานมาแล้ว ดาก็เลยต้องทำให้ส่งสักทีหนึ่ง นี่ค่ะ รอบรั้วรอบบ้านฝรั่ง ส่วนมากจะเป็นต้นกุหลาบ สวยงาม ดามีความรู้สึกว่า ฉันอิจฉาเธอจังเลย แต่ก็พยายามปลูกตรงรั้วบ้านนะคะ ตอนนี้ดาลงกุหลาบเอาไว้ก็หวังว่าน้องจะโต แล้วได้สวยงามแบบนี้ ดูสิคะ ตอนเขาที่ซื้อบ้านมาเนี่ย เขาบอกว่ามันมีอยู่แล้ว เขาแค่มาตัดแต่งกิ่ง โชคดีเนาะ ดูสิแบบมันหลากหลายมากเลย เนี่ยต้นนี้ดาชอบมากสีนี้แบบความมุ้งมิ้ง วันที่ดามาส่งของเนี่ยคืออากาศครึ้มๆ นี่ค่ะต้นลาเวนเดอร์ของเพื่อนบ้าน ลาเวนเดอร์ที่แท้ true คือบ้านเนี้ยดอกไม้เยอะมาก เจ้าของชอบดอกไม้ปลูกตาดาวอ๋อดูสิคะ สีสันสดใส อีกนิดนึงเดี๋ยวต้นนี้มันก็จะออกดอกเป็นพวงแบบสีม่วงๆคล้ายๆพวงพวงครามนะคะอืม ดูสิเขาอะตกแต่ง เห็นไหมพอหน้าร้อนเนี่ยมันร่มรื่นตรงเนี้ย คือบ้านนี้เราจะมาปาร์ตี้ประจำ เราสนิทกันนะคะ อึ๊บแวะขึ้นมาเที่ยวบาร์ของเพื่อนหน่อย เอ๊ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเซนเซอร์ นี่ก็เป็นทางขึ้นบาร์นะคะที่ดาเคยลงคลิป เอ่อบาร์ บาร์สวยๆในบ้าน ก็คือเป็นพื้นที่เดียวกัน
Photo ou... Ah ouais, je m'en doutais. C'est qu'il y a une deux.
วันนี้ก็เป็นเอ่อ อีกหนึ่งคลิปที่ พาเพื่อนๆมา มาดูว่าเอ๊ะ เรามีรายได้มาจากทางไหนบ้าง ก็ได้เห็นนะคะว่าอาชีพของดาหลากหลายเหลือเกิน ทุกๆอาชีพเนี่ย มันจะทำเงินให้ดาได้ ถึงมันจะไม่มากแต่พอรวมๆกันแล้วเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ แต่ยังไม่ได้รวมรายได้จากเอ่อทาง แฟนดานะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ดาด้าทัวร์ด้วยนะคะคลิปต่อไปเราจะทำอะไร เดี๋ยวดาจะมา แจ้งอีกทีหนึ่ง วันนี้ขอเวลาไปหาข้อมูลก่อนว่าจะอะไรดี สวัสดีค่ะ